เขาบอกว่าเข้าวัดมาแล้วจะดีขึ้น เข้าวัดมาจะเป็นผู้มีบุญ เข้าวัดมาจะได้ปฏิบัติศีล สมาธิปัญญา เข้าวัดมาได้ฝึกกรรมฐานดูลมหายใจ ไม่ว่าจะดูอะไรก็ตาม บางคนเก่งมากเลย อ่านตำราจบ ทุกหน้า แตกฉานในพระไตรปิฎก แตกฉานในพุทธพจน์ แตกฉานในพุทธวจนะ แต่ก็ยังไม่เคยละเคยวางอะไรเลย บางคนก็เหมือนกัน เข้ามาก็ปฏิบัติธรรมอยู่วัดตั้งนาน เดินจงกรมนั่งภาวนา จนเท้าแตก มาห่มขาวปฏิบัติธรรมรักษาศีลแปด พระก็เหมือนกันบวชเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยจนพรรษามากแล้ว 20-30 พรรษาก็ยังด่าคนอื่นว่าคนอื่นยังแก้ไขตัวเองไม่ได้ ไม่มีฌานไม่มีญาณอะไร อันนี้ก็จะไปตอบว่ามันผิดทาง ใครสอนทำให้ผิดทางอ่ะ ทีนี้ก็ต้องนั่งเฝ้าดูว่าคนที่ทำให้ผิดทางมันคือใคร มันคือตัวเจ้าของกำลังคิดผิดหรือเปล่า ตำราจะเขียนไว้บอกว่าเนี่ยจงเดินตามทางเส้นนี้ สิ่งนี้มันทำให้เกิดทุกข์ และทางเส้นนี้ทำให้ดับทุกข์ได้ อ่านเข้าไป บอกเข้าไป เหมือนเดิม เพราะนิสัยและสันดานของคนนั้นมันแก้ไม่ได้ นั่นแหละ แสดงว่านี่คือคนเกิดมาด้วยความอับโชค อับวาสนาของตัวเอง ที่เรียกว่ามีโอกาสอยู่ต่อหน้าและไม่ได้แก้ไข ใช้ภาษาง่ายๆเรียกว่าอะไร เรียกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์สมบัติเนี่ย ถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่สุดแล้ว ที่มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์มา แต่ไม่ใช้ความเป็นสมบัติมนุษย์ของตัวเองให้มีค่า เขาก็เลยจากไปจากโลกนี้ มีแต่ปัญหาเต็มไปหมด นั่นแหละ วันสุดท้าย ก็เลยกลับกลายเป็นว่า ที่เดินทางมาตลอดชีวิตที่ท่องเที่ยวมาตลอดนี้คือ ท่องเที่ยวไปด้วยความประมาท ไม่ได้แก้ไขปรับปรุงอะไรตัวเองเลย เพราะว่ามัวแต่คอยจะไปแก้ไขและปรับปรุงคนอื่นให้คนอื่นทำอะไรให้ถูกดั่งใจของตัวเอง นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นนักบวช หรือฆราวาสญาติโยม ไม่ว่าอยู่ในลัทธิใดศาสนาใดก็ตาม ถือว่าคุณมีสมบัติติดตัวมาคือคุณมีมนุษย์สมบัติ คุณมีความเป็นมนุษย์ของตัวเองอยู่แล้ว แต่คุณไม่ใช้ความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ไม่ใช้โอกาสความเป็นมนุษย์ของตัวเอง นั่นแหละคือการอับวาสนาที่สุด เสียดายที่สุด